ไปประกาศศิลิยบัตรอา่าที่ไปแข่งขันอา่าแข่งขันมการประกวดเอ่อเรียกว่าการประกวดมอลองมอลำในลำกรประยุก์ร่วมสมัยอยู่วัฒนธรรมอา่าหรือว่าอยู่เวทีปลูกเสียวของงานไหมปีที่ปันปันมา,าปี่ปันมาปีหกหกเนาะอ่างานไหมวันที่ได้ก่อนประมาณเดือนทันบ้านบางงานไหมฮะที่เก่า เก่าท่านว่านอกจากแปดเก่าท่านว่านานีเวลาจะแต่ออบัานนี้ก็เลยได้รางวัลครับได้รางวัลน,นี่เป็นมือกองท่อมอืมได้รางวัลได้รางวัลกับไปทีมงานล่ะได้รางวัลไหนบริจาควอาให้เอฟซีฟังหรอกบริจาคบอลครางวัลที่หนึ่งวัลที่หนึ่งวันที่สองะะ<ไ>อเลยมอบ มอบใบประกาศนิยบัตรครัให้อาจารย์เมื่อกล่องท่อมอาจารย์โกครับโควิดวิไลมากโควิดวิไลมากโควิดวิไลมากไดเอกของวันดาราสองันครับผมเมื่อนี้ได้ใบประกาศจากยวตมอบวัตถมอเพระว่าบุคคลมีเวลาพอกันสองพันครับเรืกางกาตีความสองพันเจไปเด้อไหไไปยืมเด้อขอบคุณครับผมขอบคุณครับวัครับเรรอรัโอ้พี่ิด มองแกนทเลเลยก็มีอืมมอกแกนทะเลเลยก็มีปดท่านเยจ้าบกวนที่เสวยเจ้าจ่าเงยหนึ่งธันวาหาเก่าโอ๊ยเดีวปีหาเก่าของตัวนี้ฮ่าฮ่าฮ่าหนึ่งธันวาหาเก่า ไ่เอาลูกเอียวตัไงเอียวรอกกันตาที่จกันแล้วเอาเตปอ้อเป็นกันเองตามรายการนี้ที่ดาวเวลส์จบไปไปจบแล้วมันจบแล้วสาธุเด้อข้าวจินโยกมือเกล็น วันพาะุตธบาทขอให้บุญคุณเก่าสะเทียนมั่นมุ่งดีขอให้บารมีล้นล้างบาปเพียงหลังอัดไปสังอย่าได้มีมาตองเส้นจะใจตอบเพื่อนคุ้มผมปุดน้าปุดกาหนอมหน่อยเมฆกันเทพาพอบบารมีสูตรใหญ่กับทักเจ้าปตนไทยป่าไปสูง กูเปนไม่หุ่นแก้วตาใสเนโจดคอยหลิงลำเยี่ยมเาเท่าได้เงียวโหอมาลินเลยทีรังงงอบป่องลายลายถ้าผิดทัาผิดนะจังสั้นยาเย่างจั่างนีช่างดีท่านผีไปเอานานละยากคุณไหมสาธุนขอทุกเชนใจต้ตกอา าพับเรานี่เล่าให้ปวดแขนขันนี้จะเป็นเพื่อนสาวรวยมีไว้กับประต mm ูเขาาลอนมีหน้าหากหน้าการดอนสาบานเลยคะสาบานะสาบานท่านเฮ็ดผิดมาต่อให้เป็น้ากังวนเนี่ยป็นเฮนอห้างเกียนห้างคือ มีหน้าหากเป็นหน้ากังอนถ้ามันดได้จะขอมาก้าให้นาสัมผี่ผู้เดียวสบายแล้วพ่อแม่เอ้ยผมตกลงตกทิ้นน้ำอ่อนอาเมลิเมือนี่ผมขี้ปีนหลังกาดเต่าเนื้อบาล ตวงกันแล้วเนี่ยกันแล้วอ่านี้ก่อนา่ออีูกับบักล่านี่ยมา่ในค้งเืนของก่อนบานดีก่อนก่อนดีอซูบัตอันย์อันนี้บอกเอฟีของเนี่ย่าก่อนนี่คือก่อนยังานอีูกับบักร่านเนี่ยไปสาบานต่วกันบพแม่นรับนก่อนของเองเจคอนมันทึงศีลไปสาบานต่อกันว่าไอ้ร่าเนี่ยทำผิดครับให้มีเฮี้ยนถูกตัวเ่าออ อ่าห้มีหน้ายู่กลางโคกกลางดงบ้านนี้มันจะเป็นยังไงบัดบ้างต่อไปบฟังต่อไปโอ้ล้ำเลืองของเจนจะข้อครื่องศิลป์เอออันนี้เลี้ยงอ่าอคือก่อนนี้สายแน่นอายแน่นประจนว่าม่เศรษฐีทีเด่นว่าไม่เศรษฐีทีเด่นถ้าว่าก่อนนี้นี่ก่อนนี้ถ้าสมัยมจะปีลราประมาณจะปีบอกเอฟซีขาเนี่ยสิบปีขึ้นหลังสิบปีขึ้นหลังไม่พี่น้องเออครับสิบปีขึ้นหลังสายนิ่งสายแน่นรับฟังหยาดรับฟังหยาดสมัย แม่นแม่นม่นของสมัยอาจารย์พไหเอกตายมาสี่คนเหรอฮะสี่คนเหรอได้ตายพไหเอกตายสี่คนเหรอตายปกติก็ตายบ่ปกติตายงานเรางานยังไปเหมือนล่ะออเลียเลียลาสวนเนี่โชอดีมากตอนนี้เละลาสวนเนี่ยผู้ผู้ที่หาแต่ว่าคอยบ้องจังหรอกใครจะผู้ที่หาที่หกแต่ว่าไข่ล้ำอยู่ของไข่แหละครับท่าน ขันพเอกเมาเราข้าจ้าก็เมาคยไปล้่สแตว่าข้าอยู่อาจารย์สอนเราบากินเรากินน้ำโกคอกอนี่<ะ>น,น,นี่คือน้ำโคกนี่คือประยานเ้อน้ำโคกอาจารย์สอนกินน้ำโกคกภายในบ่มีเหล่าเด้มีน้ำโคกเอาล้ำต่ออาจารย์ผมนั่งกินกับจยมเจบแบะสักกัดหน้าจ้อมาได้กัดที่ดีโอ้ยสุดยอดเลย